สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับผม porhunt วันนี้ผมจะพาไปอัพสกิล Class 4นะให้ดูนะครับ ว่าอัพยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ มาที่สกิล แล้วมาที่รูปตัวนี้ จะเห็นว่าสกิล Class 4เนี่ยผมอัพ พื้นฐานโดยใช้นาฬิกาทรายเนี่ยครบแล้ว ทีเนี้ยมันจะมี การอัพ เพิ่มอีกนะครับ ก็คือจากเลเวลเต็ม9เนี่ยเป็น 10 นะครับ โดยการอัพสกิลเพิ่มเนี่ยต้องใช้เจ้าสมุดแบบนี้นะครับ เรียกว่า Book Origin นะครับ ข้างบนจะเห็นว่ามี 2 อัน ทีนี้เขียวๆกดได้เลย ปุ๊บเนี่ยก็จะถามว่า ต้องการจะใช้สมุดนี้อัพสกิลหรือไม่ แล้วก็ยืนยันหรือยกเลิกก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ทีนี้ก่อนอัพเนี่ยต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าสมุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีราคาแพง ผมจะให้ดูก่อนณตอนนี้นะครับ ราคาของสมุดอยู่ที่ ประมาณ 6.6M นะครับ ซึ่งแพงมากเลย ทีนี้นะครับ ใน1 คลาส4ของเรา 1 ตัวละครเนี่ยสามารถอัพได้ 5 สกิลนะครับ แล้วถ้าอัพครบ 5 สกิลเนี่ยจะปลด ล็อกเอ็กจะปลดล็อก status นะครับ อีก 300 แต้ม คือดีมากเลยนะครับ ทุกคนควรจะอัพให้เต็ม 5 สกิลเพื่อปลดล็อกแต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัพให้ดูว่าอัพเต็ม 5 แล้วเนี่ยจะปลดล็อกแต้มหรือเปล่านะครับ ก่อนอัพสกิลเนี่ยผมจะให้ดูนิดนึงว่าไอ้เจ้าสมุดเล่มเนี้ย ผมเนี่ยได้ทดลองใช้ไปแล้วนะครับ อัพไป 2 อันละก็คืออัพสกิลนี้ไป ทีแรกเนี่ยมันจะเลเวลเต็มแค่ 9 นะครับพออัพปุ๊บเนี่ยจะเป็น 10 9/10 เหมือนอันเนี้ยผมอัพได้แต่เนี่ยประมาณเนี้ย จะปลดล็อกอีก1เลเวลครับจาก 9 เป็น 10 เนี่ยแล้วเราก็ใช้นาฬิกาทรายอัพเหมือนเดิม แบบนี้ครับ น่าจะไม่ต้องใช้นาฬิกาทรายนะครับ อัพได้เลยผมอัพให้ดู ปึ๊บพอใช้นะครับใช้ 2,100 นาฬิกาทราย ทีนี้ผมอัพไป 3 สกิลแล้วก็คือสกิลนี้ นะครับ แล้วก็สกิลนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ อันอื่นเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้ใช้อะครับ แต่ต้องอัพเพราะว่ามันจะได้ปลดล็อก status นะครับ ผมจะเอาปลดล็อก เดี๋ยวผมอัพไปดู แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันก่อนนะครับว่าไอ้สมุดเนี้ยหาจากไหนได้บ้าง คือตอนอัปเดตมาเนี่ยจะมีดัน corridor เพิ่มขึ้นนะครับ จากชั้น 30 นะครับ มาเป็น 60 ชั้นนะครับ ก็คือต้องเล่นจาก 31เนี่ยถึง 60 เลย ถ้าเราผ่านถึง 60 ชั้นเนี่ยมันจะให้มาฟรีครับ 3 เล่มในการปลดล็อกครั้งแรก แล้ว week ต่อไปเนี่ย week ที่ 2เนี่ยผมลงเนี่ยไม่ได้สมุดแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าไม่ได้แล้วเราจะจากไหนให้ครบ 5 เล่ม ง่ายๆเลยแล้วก็ไปซื้อที่ร้านค้านะครับ หรือ ใช้แต้มแรกก็ได้ เดี๋ยวผมพาไปดูในร้านค้าก่อน คุณกดค้นหาเลย แล้วก็พิมพ์คำว่า origin ไป แบบนี้ ครับ ขึ้นมาแล้ว Book of Origin เนี่ย ราคา 6.6M มีอยู่ 1,200 อันในตลาด ใครจะขายก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยแต่ผมแนะนำว่าควรจะอัพให้ครบ 5 เล่มก่อนนะครับ แล้วค่อยขาย แต่ทีเนี้ยเราขาดอีก 2 เล่มจะทำยังไง มาที่กระเป๋านะครับ แล้วก็มาที่ถุงแซดเหมือนเดิม แล้วก็อันกลาง แล้วก็อันนี้ครับ นี่ครับ ใช้แต้มนี้แลกได้ครับ นี่เลย แต่แต้มเนี่ยคือมันจะใช้ตั้ง 240 แต้ม คือมันเยอะมากครับ แต่ละวีคเนี่ยเราจะได้ประมาณ 120 แต้ม ตอนนี้นะถ้าลงชั้น 51-60 ผ่านจะได้ 120 แต้มนะครับ คือตรงนี้นี่จะมีบอกอยู่ นี่ครับของรางวัล 120 แต้มครับ แล้วก็ได้เงิน 2M แล้วก็รูน S ดาว 2 อัน แล้วก็ไอเทมอีก 2 ชิ้น ทีเนี้ยพอ เราได้เนี่ยมันจะไม่ครบนะครับในแต่ละวีคอะ เราต้อง เก็บ 2 สัปดาห์ครับ ถึงจะซื้อได้ 1 เล่ม คือมันก็นานเหมือนกันนะครับ ถ้าใครรีบเนี่ยก็ซื้อจากตลาดมาปลดล็อกก่อนได้เลย หรือถ้าใครไม่รีบก็ เก็บแต้มแล้วมาปลดเอาซื้อเอาก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำว่าควรจะซื้อรูน S ดาวนะครับ ทุกๆสัปดาห์นะครับ เพราะว่ามันซื้อได้แค่ 2 อันต่อสัปดาห์ ใช้ 60 แต้มนะครับ แล้วก็อันเนี้ยก็สำคัญนะครับ คริสตัลมรกตเนี่ยซื้อขายไม่ได้ครับก็ควรจะซื้อให้ครบ 100 อันก่อนเพื่อไปปลด สมุดที่มาใหม่คือคริสตัล ไอ้ตัวนี้ครับ ผมเปิดให้ดู ก็คือเจ้าตัวนี้ นี่คริสตัลตัวนี้ครับ ไปปลด อันนี้ครับ Oracle Mirror ครับ อันนี้ใช้ยังไงผมก็ยังไม่ครบ แต่ว่าเราจะมีให้ดูว่า เนี่ยเวลาเราเอาอะไรมาสกัดโดยใช้หินคริสตัลเมื่อกี้100 อันเนี่ย จะสามารถสกัดอาวุธ 1 ชิ้นเนี่ย อย่างเช่นขวานไฟเนี่ย จะทำให้เราได้ ATK ไฟเพิ่มอีก 10% ครับ แล้วเราก็มาฝากตรงนี้ นี่ยังไม่มีครับ ต้องสกัดก่อนก็คือเลือกอาวุธมา 1 ชิ้น สมมติอันนี้นะ เราก็กดใช้คริสตัลอันนี้ใช้90 อัน อ๋อ ผมจำผิดครับ ใช้ 90 อันครับ ต้องประมาณนี้นะครับ ใช้ 90 อันในการสกัด ก็คือเราได้แต้มมาเนี่ย เราก็ควรจะเลือกซื้อนะครับ ให้เรา ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดก็คือผมจะแนะนำว่าเป็น Rune S Down นะครับ แล้วก็คริสตัลอันเนี้ย ให้ครบ 90 ก่อน แล้วเราค่อยมาซื้ออันนี้ครับ Book Origin เพราะว่า Book เนี่ยซื้อในตลาดได้นะครับ ผมจะลองใช้ดูเลย ผมซื้อมาอีกสองเล่มแล้ว ทีนี้ก่อนใช้เรามาดูก่อนว่า status ผม point เหลืออยู่1แต้มนะครับเนี่ย เหลืออยู่1แต้ม จะลองอัพไปครบ5 skill ดูว่าจะปลดล็อก status อีก300แต้มใช่หรือเปล่านะครับ ดูซิว่าจะปลดล็อกหรือไม่ อัพไปเลย ปึ้งได้แล้ว อัพไปเลย ปึ้ง ได้แล้ว แล้วเรามาดู ยังไม่ได้แต้มนะครับ ผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะต้องกด อัพไปก่อน แบบนี้ ไปเลย ก็แบบนี้ ไปเลยนี่ครับขึ้นมาแล้ว ได้รับแต้มนะครับ เห็นไหมครับมีตัว ไอคอนสีแดงที่ตัวละครของเราที่หน้าตัวละครเนี่ยปลดล็อกละ นี่เลยมาละ เห็นไหมครับได้แต้ม300แต้มคือเยอะมากๆเลยนะครับได้แต้มฟรีเลย แต่ว่าไอ้แต้มตรงนี้มันปลดล็อกแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับถ้าคุณสวิตช์อาชีพอื่นเนี่ยแล้วคุณอัพ skill จนเต็มเหมือนกันอีก5 skill เนี่ยมันก็จะไม่ปลดล็อกแต้มนะครับปลดล็อกแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นอย่าไปลองเล่นนะครับ เสียดายเงินนะครับ ประมาณนี้ครับผมก็ไปเลยอัพวิทแล้วกัน จาก2นะครับ เพิ่มมาอีก61แต้มโหเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเลือดผมจาก 203,600 นะครับ 6,000 สิ จะเป็นเท่าไหร่ 290,000 เลยครับโหขึ้นมาตั้ง 60,000 ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับถ้าใคร อยากปลด status เร็วๆก็ไปซื้อนะครับถ้าใครเราได้ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนคนที่ลงไม่ผ่านนะครับแล้วเป็นคลาส4แล้วก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ผมบอกเร็วๆคุ้มมากๆปลดล็อกแต้มตั้ง300แต้ม ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนปลดล็อก สวิตช์อาชีพไปแล้วปลดล็อกเนี่ยปลดล็อก skill เนี่ยมันแต้มไม่ได้นะครับอย่าไปทำนะครับมันเปลือง สมุดเอาไปขายดีกว่า โอเคครับประมาณนี้ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากด้วยนะครับ porhunt Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ